สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้ำชาจะเอาชุดนักเรียนไปซักนะคะ เพราะว่าเราจะเปิดเทอมแล้ว โอ้ my god โอ้ย วันนี้จะซักเสื้อผ้าด้วย แต่ว่าจะเอาชุดนักเรียนไปซักก่อน คือเยอะมากเลยอะ แล้วแบบ โอ้ my god เราจะเอาเสื้อผ้าใส่ลงไปในเครื่องซักผ้า นี่เป็นน้ำยาซักผ้า นี่นะคะ จะเอาไปซักกัน โอ้ my god โอ้ เตียงเกือบหักแล้ว โอ้ my god วาร์ปเข้ามาในห้องเรียบร้อยนะคะ เราจะเข้ามานั่งรอ เอาผ้าไปตาก ก็คือกินเฉาก๊วยรอ นี่ อันนี้ไม่ใช่เฉาก๊วยหนึบนะ อันนี้เป็นเฉาก๊วยแบบมีน้ำ แต่มันก็คือหนึบเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นหนึบกว่ามากๆ อืม ผ้าเสร็จแล้ว <laughs> โอเค เราจะเอาผ้าไปตากกันนะคะ นี่ได้ยินเสียงไหม โอเค ผ้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน ยังไม่ทันได้ดู YouTube เลย อืม อืม โอเค นะคะเอาผ้าไปตากแล้วก็ซักผ้าต่อนะ เอาผ้าไปตากแล้วก็ซักผ้าในตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าในตะกร้านะคะ เครื่องซักผ้าบอกนะคะว่ารอ ห้าสิบสี่ นาทีนะคะทุกคน อืม โอ้ทุกคนดูดิ เห็นรอยปะ คือเมื่อกี้ เมื่อกี้น้ำชาแบบออกไปตากผ้าใช่ไหมตากชุดนักเรียนแล้วทีนี้มันมันไม่มีตะกร้าตะกร้านั้นมันใส่เสื้อผ้าอยู่แล้วทีเนี้ยน้ำชาก็เลยเอาเสื้อผ้าตากใช่ไหมแล้วน้ำชาเอามาแขวนใส่เสื้อแล้วทีเนี้ยหนักก็เลยต้องถอดออกแล้วแบบพอตอนถอดออกปุ๊บมันก็เลยขูดแขนนะคะไม่เจ็บนะไม่เจ็บไม่เจ็บนะมันเป็นรอยเฉยๆคือยังรู้สึกเหมือนแบบอยู่มสอง เออ ตอนอยู่มสองก็รู้สึกเหมือนอยู่มหนึ่งอะไรเงี้ยคือแบบ คือเวลามันผ่านไปไวมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้ว ใช้เวลาให้คุ้มค่าทุกคนดูกระเป๋าของ Namcha ดิมันแบบเยินมากใช้จริงๆใช้มาสองปีแล้วแล้วก็ ไม่ค่อยทนุถนอมมันเท่าไหร่ ว่าต่อจากนี้นะคะ Namcha จะทนุถนอมมันแล้วนะคะ Namcha ไม่มีอะไร เฮ้ย Namcha energy อะไรเนี่ยคือ Namcha งงมากวันนี้ Namcha เป็นอะไร Namcha energy อะไรก็ไม่รู้ หรือว่าเป็นเพราะว่าจะเปิดเทอมแล้วทุกคน Namcha เปิดเทอมวันที่สิบห้าตอนนี้วันที่วันที่เราถ่ายอยู่ก็คือวันที่สิบสอง ก็คือวันจันทร์วันที่สิบสอง เที่ยงแล้วเหรอเอาดีอ๋อยังสิบเอ็ดโมงครึ่ง ชาก็รู้สึกว่าสิ่งที่ชากังวลนะคะก็คือชากลัวใส่ชุดนักเรียนไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่า ชา ชาอ้วนขึ้นนะคะ ชาอ้วนขึ้นนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วเจอ Namcha ตอนเปิดเทอมว่าหู Namcha ทำไมดูตัวอวบขึ้นนั่นแหละค่ะทุกคนรู้ไว้นะคะว่า Namcha อ้วนขึ้นค่ะ เห็นหน้า Namcha ปะมันบาน นั่นแหละ เฮ้ยแล้วที่ เฮ้ยถ้าคืนนี้นะคะเอ้ยไม่ใช่คืนนี้ วันนี้เฮ้ย Namcha ไม่ได้ตื่นเต้นนะทุกคน Namcha ไม่ได้ตื่นเต้นแต่ Namcha คิดว่า วันนี้เรารีดชุดนักเรียนไปเลยไหมแต่ Namcha ไม่ได้ตื่นเต้นนะ Namcha แค่คิดไว้เฉยๆว่าเฮ้ยหรือว่าเรารีบไปเลยไหมแต่ Namcha ไม่ได้ตื่นเต้นจริงๆจริงๆไม่ได้ตื่นเต้นเลย ไม่ได้ตื่นเต้นจริงๆ วาร์ปเลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาวาร์ปกันว่าต่อไปเราจะทำอะไร สาม สอง หนึ่ง ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ฝนตก แล้วทุกคนรู้ไหมว่าการที่ฝนตกเราซักผ้าแล้วแปลว่าผ้ามันจะตาก ไม่ได้ แล้วทุกคนรู้ว่าเช้าผ้าไปตากมาเมื่อกี้เช้ากำลังตากผ้าอยู่ข้างนอกตรงนั้นใช่ไหมแล้วทีนี้ ฝนก็ตกมันกำลังปล่อยลงมา ก็ต้องรีบหอบทุกอย่างแล้วเช้าก็จะเอาไปตากข้างในซึ่งข้างใน มันก็มีฝนเข้าไปอยู่แปลว่าเราต้อง พยายามตากให้โดนฝนน้อยที่สุด ซึ่งผ้ายังไม่แห้งแต่โชคดีที่ชุดนักเรียน Namcha นั้นแห้งแล้ว Namcha ก็เลยเอาเข้ามาไว้ในห้องเรียบร้อย ชาเหนื่อยมาก แล้วทีเนี้ย หน้าต่าง Namcha เปิดหน้าต่างไว้ใช่ปะเราก็ต้องรีบวิ่งเข้ามาในห้องเพื่อมาปิดหน้าต่างอีก เปิดประตูหลังบ้านไว้ตรงครัวก็ต้องวิ่งไปปิดอีกโอ้โห คือมัน หลายเรื่องหลายราวมาก แต่ก็ต้องทาลิปก่อนนะคะทุกคน คือมัน เกิดขึ้นเยอะมาก ตอนนี้ชุดนักเรียนน้ำชามันแห้งแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่เอาชุดนักเรียนเนี่ยไปรีด เพราะฉะนั้น ถ้ารีดก็ต้องไปรีดอีกห้องหนึ่งก็คือห้องตรงนี้ ห้องที่มันติดกับน้ำชาตรงนู้นนะคะ ห้องนั้นจะมี เตารีดแล้วก็มีโต๊ะรีดผ้าใช่ไหม ซึ่ง ซึ่งถ้าถามว่าน้ำชาต้องรีดตอนนี้เลยหรือเปล่า ไม่สำคัญ <laughs> คือทุกคนรู้ป่าวว่าแบบ คือ น้ำชาเนี่ย น้ำชาคิดว่าเรามาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กันดีกว่า เราจะเอาชุดนักเรียนไปรีดกันนะคะทุกคน นี่ชุดนักเรียนที่น้ำชาเอามากองไว้บนที่นอน โอเคเราจะเอาชุดนักเรียนไปรีดกัน ไปกันเถอะ เราจะไปรีดชุดนักเรียนกันเถอะ ทุกคน ตอนนี้ฝนสงบแล้ว คือน้ำชางงมาก ฝนมันสงบแล้ว น้ำชารู้สึกไม่อยากรีดผ้าแล้ว เราเล่นเราเล่น เดี๋ยวเราจะรีดผ้ากัน อุ้ยเราจะเอาอันนี้ไปรีดนะคะทุกคน เพราะว่ามันเรียบมาก ขอตัวไปเล่นแล้วนะคะทุกคน น้ำชาไม่อยากถ่ายแล้ว น้ำชาร้อนไม่ไหวแล้ว และแล้วตอนนี้นะคะ เราเนี่ยค่ะก็รีดผ้าเสร็จแล้วคือเหนื่อยมาก คือรีดหมดเลยนะคะ ทุกคน โอ้ my god เรากลับมาที่เก่าที่เดิมของเราก็คือตรงนี้นั่นเอง ตอนนี้ฝนมันได้หยุดไปแบบนิ่งมากๆเลย งงมาก ตกเหมือนจะไม่หยุด แต่พอคิดจะหยุดก็หยุดไปเลย แต่ดีแล้ว <laughs> ดีแล้ว เดี๋ยว แล้วฉัน ฉันทำอะไรอ่ะ อ๋อ ทุกคนแบตโทรศัพท์ฉันจะหมดแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวฉันจะเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตก่อน ชาร์จ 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 ชาร์ ว้ายเวียนหัวแล้วสิ โอเค ชาร์จแบตแป๊บนึง ไม่แป๊บอะนานอยู่ ก็ ทุกคนคือ เรื่องมันมีอยู่ว่า คือเรื่องมันมีอยู่ว่า จะเล่นมุกอะไรนะที่มันอะไรนะเออเมื่อกี้นะคะที่ฉันออกไปกินแคเรบลับมานะคะก็คือเป็นข้าวเย็นนั่นเองก็คือไม่ได้ถ่ายเพราะว่าหิวมากแล้วก็สโรยสโรยเฮ้ยถ่ายอยู่เดี๋ยวขึ้นให้ มันไม่สวยถ้าถ้าถ้าไม่ขึ้นมันแปลว่าใช้ไม่ได้แต่ถ้าขึ้นก็แปลว่าแย่ก็ยังแย่อยู่ดี <laughs> น้ำชาจะ เก็บผ้า ไม่ใช่เก็บผ้า จะใส่ปลอกหมอน กัน นี่นะคะทุกคน จะใส่ หมอนก่อนคือไม่อยากให้เห็นหมอนเพราะหมอนไม่สวยหมายถึงว่าหมอนนอน จะตั้งใจตั้งใจอยู่นะ เฮ้ยมาจะบอกว่าปลอกหมอนอันเนี้ยน้ำชาไม่ได้ซื้อมานะคือ คือเหมือนเขาเป็นญาติค่ะเป็นญาติอะไรเงี้ยญาติให้มาแบบญาติน้ำชารู้จักใช่ไหมเขาก็เลยแบบเห็นน้ำชาน้ำชาไปด้วยพอดีเขาก็เลยแบบถามว่าเอาปลอกหมอนไหมเขาทำพอดีอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ซิปค่ะซิปแตกนะคะไม่ใช่ซิปค่ะหมายถึงว่าเขาอาจจะเย็บ ไม่ดีเท่าไหร่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรค่ะเขาให้มาเพราะอะไรน่ารักมากเลยนะทุกคนดูดิ ดีนะมันมันไม่เหม็น ดีโชคดีไปอีกหนึ่งที่มันไม่เหม็น เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าทำไมได้เอากระเป๋านักเรียนออกไปชาววางไว้ตรงปลายเตียง ฮัม เออทุกคนคืนชา ไม่ใช่จะพูดอะไรไม่รู้ หุยเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง <coughs> เวลากำลังทำงานให้เราสอง เราไม่เป็นร้องแค่นี้ พอแล้วเถอะ อืมพอแล้วเนาะ ออกกำลังกายเสร็จแล้ว เหมือนจะตาย ล้อเล่น อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะกำลังจะมาทาสกินแคร์ก็คือ คือทุกคนรู้ป่ะ น้ำชายังมีชุดนอนเหลืออยู่หนึ่งชุดนะคะ แค่นี้ก็ดีเท่าไหนแล้ว โอเค เดี๋ยวฉันจะไปมาร์ก หน้าและ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ไม่ต้องต่อให้ไม่ชอบ หรือว่าจะชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้ำชาด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็ ใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ขึ้นมาหน่อย เพราะว่าน้ำชาคิดไม่ออกจริงๆ น้ำชาก็เลยถ่ายแบบแต่ละวันของน้ำชาไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แล้วก็น้ำชาจะพยายามเอ้ย น้ำชาคิดไว้ว่าน้ำชาจะถ่ายคลิปไปโรงเรียนวันแรกด้วยว่าเราจะได้ทำอะไรบ้าง แต่คิดว่าถ้ามันไม่มีอะไรทำจริงๆอ่ะ ก็น่าจะไม่ได้ลง น่าจะแบบผัดอีกวันหนึ่งอ่ะผัด อะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้ำชาด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า หุยเอาจริงป่ะคลิปที่แล้วน้ำชาไม่มีปกคลิปเลย ปกคลิปคลิปที่แล้วน้ำชาแย่มาก ทำยังไงดีให้มีปกคลิป ก็น่าจะไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่าอันนี้สภาพ จะไปไว้ปกคลิปสภาพนี้หรอ งงมาก <laughs> โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย